ผู้กล้าที่เดินเข้าไปในนรกของมนุษย์ John Douglas ตำนานนักล่าฆาตกรต่อเนื่องของ FBI ในยุคที่คำว่าฆาตกรต่อเนื่อง ยังแทบไม่มีใครรู้จัก ชายคนหนึ่งมองเห็นความน่าสะพรึงในจิตใจมนุษย์ และเลือกเดินเข้าไปใกล้มันมากกว่าที่ใครเคยทำ เขาคือ John Douglas นักวิเคราะห์พฤติกรรมผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ FBI และแรงบันดาลใจของซีรีส์ดัง Mindhunter ชายคนหนึ่ง ผู้ใช้เวลาเกือบ 25 ปี เผชิญหน้ากับฆาตกรโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เขาไม่ได้ถือปืน เขาไม่ใช่นักสืบแบบหนังแอคชั่น แต่เขาใช้เพียงสิ่งเดียว สมองและความเข้าใจจิตมนุษย์ เขาคือ John Douglas ผู้ก่อตั้งหน่วยวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรของ FBI ชายผู้วางรากฐานศาสตร์ Criminal Profiling ที่ยังใช้กันจนถึงวันนี้ จากเด็กธรรมดากับจิตใจที่อยากเข้าใจคน จอห์น เอ็ดเวิร์ด ดักลาส เกิดในปี 1945 ที่บรุกลิน นิวยอร์ก เขาเติบโตมาในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เขาไม่ได้เติบโตในครอบครัวตำรวจ หรือมีอดีตอาชญากร แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นตั้งแต่ยังเด็ก นั่นก็คือความสนใจในจิตใจของคน ดักลาสเรียนจบด้านจิตวิทยา เขาเคยเป็นนักกีฬามหาวิทยาลัย แต่เลือกเข้ากองทัพอากาศ และในที่สุดได้เข้าศึกษาที่ FBI Academy ณ คอร์ติโค แต่ในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นต่างอยากเป็นเจ้าหน้าที่สนาม ดักลาสกลับสนใจสิ่งที่คนอื่นมองว่าแปลก ทำไมคนถึงฆ่าคน และนั่นคือเส้นทางสู่หน่วยลับของ FBI FBI ในยุค 1970 ยังไม่เข้าใจแนวคิดว่าอาชญากรแต่ละคนมีรูปแบบเฉพาะ ตำรวจทั่วประเทศใช้หลักฐานทางกายภาพในการไขคดี แต่มีหลายคดีที่ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีพยาน ไม่มีแรงจูงใจชัดเจน ดักลาสเข้าไปทำงานใน Behavioral Science Unit ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีระบบอะไรมากนัก เขาเริ่มต้นแนวคิดใหม่ เราต้องสอบถามฆาตกรเพื่อเข้าใจว่าอะไรขับเคลื่อนเขา และนี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่โลกเรียกว่า Criminal Profiling ดักลาสและทีมงานของเขาเดินทางไปยังเรือนจำทั่วอเมริกา เพื่อสัมภาษณ์ฆาตกรต่อเนื่อง คนที่โลกไม่อยากเข้าใกล้ ดักลาสเขาไม่ได้ถามว่าคุณฆ่าทำไม แต่เขาสังเกตการใช้คำพูด ท่าทาง การหลีกเลี่ยงประเด็น การพูดถึงแม่หรือพ่อ ดักลาสพบว่าฆาตกรจำนวนมากมีรูปแบบในวัยเด็กที่คล้ายกัน คือถูกทารุณกรรม โดดเดี่ยว ปัญหากับแม่ รักสัตว์แล้วฆ่า เก็บความแค้น เขาเริ่มวางโมเดลของฆาตกรประเภทต่างๆ คนที่จัดฉากกับคนที่ไม่จัดฉาก คนที่ทำเพื่อความรู้สึกเหนือกว่าคนที่มีปมทางเพศ โปรไฟล์แรกที่เปลี่ยนโลก คดีที่ทำให้ดักลาสเป็นที่รู้จัก คือคดีฆาตกรรมเด็กชายผิวดำในแอตแลนตา ปี 1979 ถึง 1981 เด็กหายตัวไปกว่า100 คน ตำรวจคิดว่าเป็นกลุ่มหัวรุนแรง แต่ดักลาสวิเคราะห์จากพฤติกรรม พบว่าฆาตกรน่าจะเป็นชายผิวดำ อายุ 20-30 ปี มีปัญหาทางสังคม อยู่ในพื้นที่นั้นและคุ้นเคยกับเหยื่อ เมื่อตำรวจจับเวนวิลเลียมได้ คำทำนายของดักลาสตรงเกือบทุกข้อ ต้องเจอความมืดด้วยตัวเอง การเข้าไปในหัวของฆาตกรไม่ใช่เรื่องง่าย ดักลาสต้องรับฟังคำบรรยายการฆ่า การทรมานเด็ก และการข่มขืนซ้ำๆ จนเขานอนไม่หลับ วันหนึ่ง ระหว่างทัวร์สอนในโรงเรียนตำรวจ เขาหมดสติในโรงแรม หมอบอกว่าเขาเส้นเลือดในสมองแตกจากความเครียด เขารอดชีวิต แต่ PTSD อยู่กับเขาตลอดไป เขาฝันร้ายถึงฆาตกรอย่างเอ็ดแคมเปอร์ ที่เคยบอกเขาว่า ผมฝันว่าหัวแม่ผมพูดกับผมได้หลังตาย แล้วคุณเคยฝันแบบนั้นไหม ดักลาส ดักลาสเขียนหนังสือ Mindhunter ปี 1995 เพื่อบอกเล่าเบื้องหลังการก่อตั้ง Behavioral Unit หนังสือกลายเป็นเบสต์เซลเลอร์ และถูกสร้างเป็นซีรีส์ Netflix ในปี 2017 เขาเขียนอีกหลายเล่ม เช่น The Case That Haunts You Journey into Darkness Killer Across the Table ทุกเล่มไม่ได้เล่าเพื่อความบันเทิง แต่เพื่อให้ผู้คนเรียนรู้ว่า ปีศาจไม่ได้เกิดมา แต่มันถูกสร้างขึ้นมา ผู้กล้าที่เดินเข้าไปในนรกของมนุษย์ John Douglas ไม่ได้เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ FBI แต่เป็นนักจิตวิทยาอาชญากรผู้เปลี่ยนโลก เขาไม่ได้ทำให้ฆาตกรหายไป แต่เขาทำให้เรามองเห็นพวกเขาชัดขึ้น ก่อนที่จะสายเกินไป ในโลกที่มืดมน บางครั้งการเข้าใจคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด นี่คือเรื่องราวของชายผู้เลือกเดินเข้าสู่เงามืด เพื่อให้โลกได้เห็นแสงสว่าง เขาคือ John Douglas ตำนานผู้ล่าจิตวิญญาณ ขอบคุณที่รับชม หากชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ